สวัสดีครับอยู่กันที่ช่อง S เล่าบอลกันอีกเช่นเคยนะครับลุ้นสี่แชมป์ก็หนักแบบนี้คล็อปป์รับเมษาโปรแกรมโคตรหนัก เจอร์เก้นคล็อปป์กุนซือเลือดดอยลิเวอร์พูลรับต้นสังกัดเตรียมเจอกับเดือนสุดโหดหลังจบเกมพักเบรกทีมชาติระบุสิ่งที่ทัพหงส์แดงต้องทำก็คือทุ่มเทอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาสำคัญนี้เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมคลั่งเกมบุกหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดใจเกี่ยวกับความยากลำบากของต้นสังกัดในช่วงเดือนเมษายนหลังพวกเขาต้องเจอโปรแกรมสุดหินชนิดสายตัวแทบขาดเลยทีเดียว The Reds กำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดในช่วงที่ผ่านมาล่าสุดพวกเขาบุกเฉือนเจ้าบ้าน Nottingham Forest หนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึก เอฟ เอ Cup ส่งผลให้ทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเวมบลีย์จากความสำเร็จในเกมที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นสี่แชมป์อย่างไรก็ตามพวกเขาต้องเจอกับช่วงเดือนเมษามหาโหดเพราะโปรแกรมแน่นเอียดจนแทบไม่ได้พักและมีช่วงหลายสัปดาห์ที่สำคัญมากๆเราต้องเจอทั้งวัตฟอร์ด เบนฟิก้า แมนซิตี้ เบนฟิก้า แมนซิตี้ แมนยูไนเต็ด และเอเวอร์ตัน มีเกมเยอะมากมายที่จะต้องลงเล่นกันในเร็วๆนี้แต่นั่นคือเหตุผลที่เราต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาสำคัญนี้นายใหญ่ชาวเยอรมันระบุเอาละครับมาลุ้นกันชอบกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง S เล่าบอลกันด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ